แต่เต่าน้อย เพชรมณี Don't worry I'm here มาวะเจต้นเกมว่ะ เจต้นเกมว่ะไอ้เหี้ยของจริง เจต้นเกม เหี้ยของจริง ตึง ตึงเลย เจต้นเกมอย่างนี้ก็ตึงนี่ครับ ไม่ยาก เปิดคลังอาวุธได้แห่งแสน หนึ่งชิ้นจากห้าชิ้น ว้าว Yeah boy Yeah boy Yeah boy What the fuck boy โอ้ย Yeah boy Yeah boy เลยจังหวะนี้ Yeah boy Yeah boy เอเอ boy เฮ้เฮ้ boy โอ้โห โคตรดี Yeah boy เจ้านาคืนห้าสิบ สามสิบห้าสิบโอ้ ตีตีมาตีมาเออ ไอ้เหี้ยตึงสัสโอ้เหี้ยบอย ตึงโคตรตึง ป่าบึ้มบึ้ม ขอบึ้มบึ้ม หามามา เด้งเงือเข้าไป เอ้ยเจ็บไปดิ Yeah boy Yeah boy โอ้ yeah boy อืมอืมอืมตึงเลย <laughs> ขอแบบตึงๆ เออ ไปออกไป ไปออกไป เอาเลือดมา เยี่ยม เยี่ยมไปเลยมีเลือดแล้ว เออ มันก็นกมังกรนะเนาะ อืม เราก็มังกร ถ่ายคนเดียว จริงได้แล้วเนี่ย อ้าวนายก็ได้นกมังกรอย่างงั้นเหรอ level up เตะเอาไปเลย เขาก็มีเหมือนกันนะ ไอหมอนี่ เอ็นบีผมแรง อย่า เพเดสบอย ไอ้เหี้ยชื่อโดตาไอ้แบบ ฮีโร่โดตา นักรบมังกร ดากอนเลช Let's go Let's go ตึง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  Let's go เตะไปอยู่หมดแล้วเอามาดิ ขอเตะหน่อยนะครับขออนุญาตเตะ เตะทิ้ง นี่แน่ What the fuck ไปหมด ท่าลิกสามตัว ท่าลิกห้าตัว Holy shit Holy shit Holy shit จริงสาย กูต้องให้ไทยหรืออะไรให้ขนาดนี้ เล่นก็ได้ ดากอนเลช เราก็เป็นนักรบมังกรได้นะ รอไปซะ เตะ เตะ นี่แน่ ไปไปให้หมด เมื่อข้าได้ได้เลือดคืนดีกว่าน่าสนใจ โอ้ my god RNG bullshit ว่ะ ทาริกก็อึดมากทาริกจะสามดาววะเนี่ยไข่สองตัว จังหวะที่แม่ง what the fucking มาจากไหนวะ อัพเวลไป อัพเวลไปเรื่อยๆ แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ เตะ ป่าลมไป <laughs> หายไปเลย โอ้ my god ไปออกไป ไปออกไปนะ เอาเกาะไป นี่แน่ Yeah boy ลีซินตอนนี้คือแบบไม่แข็งแกร่งมากอะ แบบไม่มีใครหยุดแม่งได้แล้วอะเอ้ยสเวนก็มาเดี๋ยว งาน skill ไว้อะมาดิ มีกัน skill เตะไปหา เตะไปหา น่ากลัวชิบหายลีซิน อัพเวล
Hello there.
ชิโอยุมาแล้วอ่ะ ขายขายชิโอยุซื้อมาดูดูอันนี้อันนี้อ่า เอ อ่ามีตัวอะไรบ้างครับไหนช้อปปิ้งอ่า นาไม่เป็นไร ไม่แย่ Let's go ของจริงอะ บึมบึมคือลือ บึมบึมคือลือ บึมบึมคือลือโอ้ย นี่แน่ ลีกูเตะโหดลีกูเตะโหดดีแน่ ลีกูเตะโหด ลีกูเตะโหดลีกูเตะโหด Gadget Expert Better Together อ่ะอันเดียวกัน ของนี่คือแบบแน่นอะแน่นแบบแน่นอะแน่นคือแน่นจริงๆอะ <laughs> แน่นแบบเรียล อ่า ไอ้มังกรเหี้ย มาแก๊งไฮเปอร์โล ซื้อ เฮ้ <laughs> หา ลูลู ตายแล้วลูลู โดนแน่ จริงๆตอนเนี้ยเรามีเนื้อมังกรใช่ไหม เรารอเวลเก้าเราจะยัดไพ่ หรือไม่ก็บาทลงไป ตอนนี้เราหาแค่ Yasuo ตัวเดียวนะ โอ้มังกรคลั่ง
Nope.
เลยบอกกำลังโดนล้มแล้วอ่ะไอ้อย่าแล้วอย่าแล้วไป ไม่ใช่ตอนนี้ บาท โอ้ย เหลือแค่นี่โค ทาริกสามดาวนี่แม่งตึงมากเลยนะเอาจริงๆแล้วทำทำไม่เล่นนะทาริกมันแรงนะเห็นอย่างเงี้ย มันแรงมากนะ โอ้ตกไปแล้ว เตะออกไปเลย หนึ่งสองสาม นี่เนี่ย เฮ้ยเขามีบาดแย่แล้ว ตีต่อยต่อย ไป หนึ่งสอง นี่เนี่ย <laughs> แงะสองอันเอามาทำไมเยอะแยะอันนี้ก็เยอะไป
Nope.
คันทายกก็น่าสนใจดีนะ
Nope. Nope.
ไม่ใช่ default อะ default ไม่เอา อันนี้ก็ดีเหมือนกัน
No! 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 No!
โอเค อันนี้ เปิบ ไม่แย่ ไม่เจอจริงดิ ได้แล้วยาสุ
Yes! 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 Yes!
นี่ไง กลายเป็นนักรบมังกร อย่า สวยโอสวยโอ อ้อ อ้อไอ้เหี้ยสวยจัด จ้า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  ปู โอ้ได้บูบับสีทองไอ้เหี้ยโคตรขี้โกง โกงจัดจัดโกงอันนี้อีกแล้ว ที่สุดแห่งความโกงบอกเลย นายต่อต้านอำนาจนี้ไม่ได้หรอก หนึ่ง โอ้ สอง เขากระจุกว่ะ <laughs> report โอ้ได้ไหมเนี่ย
Nope.
skill ไม่โดนเนี่ย เดี๋ยวสู้อีกทีนึง เดี๋ยวโอก็ดีนะอันนี้ได้โอก็แบบจีจีได้ปะ แต่โอได้โดนเอาไปเพราะมีคนจะใช้โอคนใช้โอเยอะมาก เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้เอนิเวีย ยาสุโอเวลสอง โอ้แข็งแกร่งกว่านี้เพื่อน แข็งแกร่งกว่านี้นายต้องแข็งแกร่งกว่านี้ You must stronger now แข็งแกร่งกว่านี้โอ
Nope.
โอ้สู้ชีวิต ได้แล้ว ดีรับสาม ตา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 จ้า ที โอ ยู ได้แล้ว เฮ้ยไม่ทัน บ้าชิบ นิดเดียว แค่ทำให้บอร์ดเป็นอย่างนี้ก็พอแล้ว หนึ่งสอง เชียร์อยู่ตรงนี้โอ้ตรงนี้ โซกะตรงนี้ นี้ตีตรงนี้ อ๋อนี่คู่ อ๋อเซ็นถอนไม่ทันงั้นก็แพ้อยู่แล้วอ่ะ คอมธนูเว้ย ไม่ไหว อ่าจบ โอเคคอมหนุกดีบันเทิงดีเหมือนกัน อ่ะ เจอกันวิดีโอหน้าผมไปแล้ว